สวัสดีครับ ผมนะครับ ดาบตำรวจวาสนาไกรวงศานะครับ ผู้บังคับหมู่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สิบสี่นะครับ บ้านเกิดนะครับ บ้านเกิดผม อยู่สารคามนะครับ มาเฮ็ดงานอยู่ยะลานะครับ คนอีสานพลัดถิ่นนะครับ มาไกล นะครับ มื้อนี้ สิพา มาหากินนะ ลูกอีสานไกลบ้านบ่ต้องย้านอดตายนะครับ แต่แต่ยะลาเนี่ยอุดมสมบูรณ์ มีทุกอย่างนะครับ อากาศก็ดีนะครับ นะ ถั่วก็ปลูก นะถั่วปลูกปลูกเองไว้เบิดนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาหากินมาหาหอยนะครับ ลูกอีสานไกลบ้านบ่ต้องกลัวอดตายอ่ะ อุดมสมบูรณ์ครับที่เมืองใต้นะครับ อุดมสมบูรณ์นะ มาหาหอยเชอรี่หอยปังนะครับ ไปต้มกินกับตำหุ่ง ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลยนะครับ นะ ในอยู่อยู่เนี่ย ที่มีน้องสานะครับอยู่ใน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 ไข่นะมีมีน้องสา แล้วบอกหอยกับสีไม้ครับครับ หอยกับสีไม้ครับนะ เดี๋ยวลองกำหนากล่องมันลงได้บ่ได้ นะครับ หอยนะ พอดีผมตัดหญ้าลงนะครับตัดหญ้าลงบางหอยมันก็จะมาหากินหญ้านะหญ้าเปื่อยนะครับ อืดนี่มันที่อยู่นะมันเห็นครับมาหากินหญ้าเปื่อยมันหอย นะ เก็บเดี๋ยวที่ป้า ว่าเก็บเลยแหละสิเอาไปต้มนะเดี๋ยวสิตำบักหุ่งแบบบ้านๆกินเลย นะครับ พอดีเมียเปิดร้านขายของ เมียเปิดร้านค้านะฮะ มาอึดไม่อยากแนวกินมัน นะฮะ เดี๋ยว หลายครับครับหอย โอ้ยกอดกันหลุบอุ้มอยู่ นึกเนี่ย มันมากินหญ้าหญ้าเน่านะหญ้าที่ผมตัดลง อืด ครับหอย หน่วยใหญ่เลย นะ กินกับตำหุงแซ่บขนาดครับ คนอีสาน ออดของที่บ่ต้องย่านอดตายครับมานะอย่าไปนั่งทับหำอย่าของอยู่ซื้อครับ หากินนะครับหากินบ่ต้องอาย นะ อายยางหายืมเงินคนรอบ้านดีกว่านะครับ นะ แต่ก่อนผมก็เกเรคือกันเป็นตำรวจใหม่เป็นหนุ่ม เกเรนะครับ เที่ยวสมาเลเทเมาทุกมื้อนี้ คิดได้แน่แล้ว ก็ให้ทำมาหากิน คือ ที่จริงขาวเนี่ยต่างมานะบดบดจำเป็นต้องลงน้ำ อยากให้คนเห็นได้ซื้อว่าเออ หาไงบอกหอยอยู่นี่ครับเต็มกรอบตาเนี่ยเต็มเลย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไปไม่ก่อนมันหญ้าใส่ตรง ใส่เกือบขีบมากขาบาด ถึงหญ้าบ่ได้แสบรถล่มเมื่อคืนนี่ครับไปส่ง ไปส่งเบียร์ให้ลูกค้า หมาไล่กัดกันแล่นตำ รถเลยล่มครับขาก็เลยบาดเนี่ย ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป ลงทางอื่นก่อนหมองนี้มันมี น้ำไม่ยาลับ หลังจากหาปลาหอยมาได้ระยะหนึ่งนะครับ ประมาณสองสามนาทีนี่ก็ได้ไล่แล้ว <laughs> ก็ได้พอถุงนะพอต้มกินกับตำหุ่งนะครับ บักหอยบักหอย จูบอะไรได้บักหอยขมนะครับบักหอยขมกันหลาย โอ้ เต็มอยู่นะครับเดี๋ยวมือล้นเดี๋ยวผมพามาเก็บนะ มาเก็บไป ขัว ขัวเกลือแล้ว จิ้ม จิ้มกินกับตำหุ่งแซ่บเหมือนกันครับ หรือว่าแกงนะ แกงกะทิ แกงจะพูแซ่บบักหอยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปหาอีกมุมกันนะ นะครับ เมื่อเราได้บักหอยมาแล้วนะครับเราก็เอามาล้างนะกวนขี้ตะเลี่ยมันต้องไปน้ำไปต้มนะครับ ล้างล้างขี้ต้มออกก่อน คนคนคนนะครับมันกระทบกันแล้วมันก็ออกเองขี้ตม ไม่ต้องล้างยากนะครับ เมื่อล้างบักหอยเสร็จแล้วนะครับ เราก็เทน้ำออกใส่น้ำใหม่นะ บ่บ่เป็นหยัง ถึงมีขี้ตมแน่มันก็บ่เป็นหยัง ก็มีขี้ขี้ขี้ตะไคร่ติดแน่ก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับใส่เข้าไปกันกันมันข้าวนะครับ ต้มให้ให้ ต้มให้มันสุกครับต้มมันสุกแล้วเขาก็จะพอน้ำเย็นก็จะเอามาแกะนะ นะครับ เบิ่งเลย นะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิรอให้มัน สุกเราเย็นแล้วเดี๋ยวเอามาแกะแล้วสิมา ตำมาก้อยให้เบิ่งครับ นะครับบักหอยนะครับให้เขาต้มสุกแล้วนะ มันก็สิอ้าปากออกโอ้ยฝาฝามันสิลดนะครับ แล้วก็เอาแกะ งัดออกนะฮะงัดออกมา เอาขี้มันออกเอาใส่มันออกอ่ะงัดงัดเอาตามันออกนะครับ ตา กันเมาขึ้นมาเนี่ยเนี่ยมันทีนี่ขี้ออก งัดเอา ก่อนตามันนี่ออกนะครับ เชื่อดีชั่ว เนี่ยมันจะเป็นก้อนอยู่นี่ครับ มาซ่อนงัดงัดออก งัดไปน้ำนะครับงัดไปน้ำกันข้าวนะครับจะหาแนวแก่ข้าวไปน้ำ เดี๋ยวพอแกะเสร็จแล้วนะครับเอาไปล้างอีกเทีนึงเอาไปล้างอีกเทีนึงแล้วก็มา ต้มอีกรอบนะครับ กันประหยัดบ่ตาย หยันบ่สุก นะฮะ เดี๋ยวผมงัดเสร็จเดี๋ยวผมมาไต่ เบิ่งอีกนะครับ เดี๋ยวไปล้างอีกเทีนึง หน่วยใหญ่ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ เมนูหอยเมนูหอยมื้อนี้นะครับ
ไม่ใช่อาหารของอันนี้นะครับลุง
ก้อยหอยครับ ก้อยหอย ฝีมือ เฮ็ดเองนะครับ
ใช่ก้อยหอย
ตำบักหุ่ง
พ่ออันนี้พ่อทำเองใช่ไหม
ตำบักหุ่งใส่ บักหอย ถาดไปเลยไอ้หมูสามชั้นทอดกรอบเอามี นะครับ มา เสร็จแล้วก็ว่าลอง ชิมฝีมือเบิ่งครับเนาะ อืม อืมข้าวเหนียวติดมือ ก้อยหอย อืม ครับ อ่าฮะ หอยกับตำหู อืมมา อืม อืม พี่น้องน้ำตาจะไหล อยู่บ้าน <laughs> มาเลยครับมากินด้วยกัน หมู สามชั้นทอดกรอบ อืม ตาไหล <coughs> เก่าติดมือ หางุ้มหอยเหล่นดินมา <coughs> เขาเล่นเหนียวแน่ ครับ คลิปนี้นะ เฮ็ด ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับการใช้ชีวิต ประจำวันไปมื้อๆนะครับ นะ หาเงินเข้ากระเป๋าบ่ได้ อย่าให้มันออกเขาว่า นะ ขังมันไว้หั่นล่ะ หาเฮาหาเงินเข้ากระเป๋าบ่ได้ คันให้มันออกหลายมันก็บ่บ่ยั่ง เฮาก็หากินตามมีตาม ภาคใต้มันอุดมสมบูรณ์ครับมีทุกอย่างนะ เนี่ยมีกระป๋อมมีหยังก็หลาย แต่ผมบ่บ่กล้าฆ่ามันปลอมเสียตน <laughs> บ่หอยมันบ่เห็นตามันปานใดบ่บ่ได้สงสาร เลยจำมาครับ อืมครับ บ่มีดราม่านะครับเฮ็ดเพื่อความบันเทิงนะครับบ่เกี่ยวกับหน่วยงาน ถ้ากดไลค์ไอ้ถ้า ถ้าชอบนะครับกดไลค์กดติดตามให้นะครับ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยว ว่าเบิ่งชีวิต ตำรวจอีสานมาอยู่ภาคใต้ อีกนะครับ ดาบวาส ดาบวาสคนมักลุยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้หมูหอย แซ่บครับ อืม แซ่บ สวัสดีครับ